นี่ขนมตังเม เมื่อก่อนนี่นะ มันเป็นขนมไม้เมื่อก่อนอะ ตอนพ่อเป็นเด็กมันเป็นขนมไม้ มันทำมาจากน้ำตาลล้วนๆเลยนะ <laughs> บอกว่าอะไรนะ พูดไปเรื่อย อ่ะ เดี๋ยวให้เธอเลือกกินก่อน
มันจะหวาน
เคยกินแล้วเหรอ
ใช่
ให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ ให้เพื่อนๆดู ลองกินดิ เป็นไง
หวานจังเลย
หวานจังเลย ไม่กินแล้วบอก
หวานมาก
หวานโคตร
เออ หวานน้ำควาย
คนก่อน อันเดียวพอ เดี๋ยวมดตอมเยี่ยวเลย ใช่ไหม
ที่ไปที่มาก็อร่อย
เราได้กินหมดนี่นะครับ ฉี่ออกมานี่มดตอมเลย เดี๋ยวน้อยเดียวพอละ พ่อกินอันเดียวพอละ
หวานโคตรเลยอะ ไหนเลยอะ หวานน้ำควายเลยอะ